สวัสดีครับ พบกับดร.ก๊อฟเรื่องเยอะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดต่อเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีเครื่อง EUV นะครับซึ่งก็สร้างโดยบริษัท ASML ตัว ระบบ EUV นะครับที่ย่อมาจาก Extreme Ultraviolet Lithography เป็นระบบที่ผลิตแสงนะครับที่มีความยาวคลื่นที่เล็กมากๆนะครับความยาวคลื่นแสงที่อยู่ในช่วงของ EUV เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ระหว่าง 13.3 ถึง 13.7 นาโนเมตร นะครับแต่ว่าตัว แสง EUV ที่บริษัท ASML เนี่ยผลิตออกมาได้เนี่ยจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ 13.5 นาโนเมตร นะครับ แล้วก็แสงตรงนี้เนี่ย นะฮะ ใช้ในการผลิตตัว นะครับทรานซิสเตอร์ที่อยู่บนตัวเวเฟอร์นะฮะที่ทำจากซิลิคอน ที่ใช้ในการผลิตตัวชิปคอมพิวเตอร์ทั่วไปโดยหลักการของมันก็คือว่ายิ่งแสงมีความยาวคลื่นสั้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสามารถนะครับสร้าง resolution เนี่ยหรือความละเอียดเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นที่จะฉายออกไปบนตัวแผ่นเวเฟอร์เพื่อจะสร้างเป็นตัวทรานซิสเตอร์ที่มีขนาดเล็ก นะครับขนาดเล็กลงได้มากเท่านั้นนั่นเองก็หมายถึงจะสามารถสร้าง ตัวทรานซิสเตอร์ได้จำนวนมหาศาลมากขึ้น นะใน ตัวชิปนะครับที่มีขนาดเท่าเดิมใน วิธีการสร้างตัวระบบตัวเครื่อง EUV นี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ บริษัท ASML เนี่ยต้องมี การลงทุนวิจัยอย่างต่อเนื่องใช้เงินจำนวนมหาศาลมากกว่า 8,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับใช้ระยะเวลามากกว่า 10 ปีขึ้นไปนะครับในการที่จะทำให้ นะฮะจากทางทฤษฎีเนี่ยกลายไปสู่ความเป็นจริงนะครับก็คือสามารถสร้างเครื่องจักรที่ผลิต ตัวระบบ EUV นี้ขึ้นมาได้นั่นเองทีนี้ ตัว เครื่อง EUV เนี่ย บริษัท ASML ก็ไม่ได้สร้างนะครับ ทุกอย่างในเครื่องนี้บริษัทนะครับคนเดียว ก็ หลักๆแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ 3 ผู้ผลิตหลักๆนะครับซึ่งมาจาก 3 ประเทศด้วยกันก็จะมีประเทศแรกก็คือประเทศเยอรมนีก็คือบริษัท Carl Zeiss นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเลนส์หรือกระจกนะครับที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ผลิตตัวกระจกพิเศษที่เรียกว่า Ultra Reflective Mirror เนี่ยสำหรับที่ใช้กับเครื่อง EUV นี้ นะในบริษัทที่ 2 ก็คือบริษัท Cymer นะครับซึ่งอยู่ที่ เมืองซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ แล้วก็อันนี้ผลิตตัวฮาร์ดแวร์นะครับหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดตัวแสง EUV นี้ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็บริษัทนะครับในสุดท้ายคือบริษัทที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะผลิตตัวสารเคมีที่ใช้เคลือบอยู่บนตัวเวเฟอร์ซิลิคอนเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะสร้างนะครับพอถูกแสงแล้วจะได้เกิดมาเป็นตัวนะครับทรานซิสเตอร์ขึ้นมานั่นเอง นะก็จะเกี่ยวข้องกับ บริษัทนะครับหลักๆอยู่ 3 บริษัทด้วยกัน ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าในตัวเทคโนโลยี EUV เนี่ยมันทำงานยังไง EUV เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการใช้ลำแสงเลเซอร์นะครับที่มีพลังงานสูง โดยลำแสงเลเซอร์เนี่ยทาง ASML ใช้ นะครับเลเซอร์ที่ เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์นะครับก็คือผลิตจากตัว นะฮะตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีกำลังขนาด 30 กิโลวัตต์ เพื่อให้เกิดความดัน pressure ขนาด นะครับ 4,000 psi นะครับโดยยิงลำแสงเลเซอร์นี้เข้าสู่ตัว ดีบุกนะครับตัวที่ออกมาเป็นหยดๆนะครับที่เป็น droplet นะ ทีนี้ตัวดีบุกเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาจากตัว nozzles นะครับ
แล้วจะถูกแสงเลเซอร์ยิงด้วยอัตรา 50,000 ครั้งต่อวินาที
แล้วก็ตัวลำแสงเลเซอร์นี้จะยิงไปที่ droplet นะครับโดยใช้ระยะเวลา นะครับ ยิง 2 ครั้งต่อ 1 วินาที ยิงครั้งแรกเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัว หยด นะครับตัวหยดของตัวดีบุกเนี่ย ให้มันแบนก่อนครั้งแรก ครั้งที่ 2 ก็จะทำให้ตัวดีบุกนี้มัน ระเหย นะครับ พอมันระเหยไปปุ๊บเนี่ย มันก็เรียกว่ามันเหมือนกับเกิดระเบิดขึ้น แล้วมันจะให้นะครับคลื่นแสงที่เป็นคลื่นแสง EUV เนี่ยเป็นแสงที่มีความเข้มสูงออกมา ครับแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว droplet ของดีบุกเนี่ยจำนวนมากๆเลย นะเพราะว่าเวลาที่เกิดมาเป็นแสง EUV ขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับจากการที่ยิงเลเซอร์เข้าไปแล้วเนี่ยเนื่องจากแสง EUV เนี่ยมันมีความไวมากในเรื่องของการถูกดูดซับโดย นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในระบบ เพราะฉะนั้น นะครับในระบบของตัวเครื่อง EUV เนี่ยจะเป็นระบบสุญญากาศ นะเนื่องจากว่าถ้าแสงเนี่ย ไอ้ EUV เนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะถูกดูดซับโดยกระจกนะครับโดยแม้กระทั่งในอากาศ เพราะฉะนั้นนะครับกระจกที่ใช้กับตัว แสง EUV เนี่ยเพื่อให้มันสะท้อน นะฮะมันจำเป็นที่ต้องใช้กระจกที่พิเศษ ที่มีการเคลือบผิวกระจกนะครับด้วยสารเคมีที่พิเศษแล้วในห้องของ อุปกรณ์การนะครับที่จะสร้างตัวแสง EUV นี้ก็ต้องอยู่ในระบบสุญญากาศที่มีความดันนะครับ สุญญากาศที่ต่ำมากๆนั่นเองเพื่อไม่ให้ ตัว ลำแสงไอ้ EUV นี้ถูกดูดซับมากเกินไปนะครับโดย แสง EUV เนี่ยที่ผลิตขึ้นมาจากการยิงแสงเลเซอร์ไปที่ตัวหยดของดีบุกเนี่ย นะครับก็จะเกิดแสง นะ EUV ขึ้นแต่มีเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับที่ตัวแสง EUV เนี่ยจะสามารถวิ่งไปถึงตัวเวเฟอร์ได้เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนะครับดีบุกนะจำนวนมหาศาลนะครับในการที่จะสร้างตัวแสง EUV ที่เพียงพอที่จะทำให้เกิดนะครับเกิดเป็นสร้างผ่านระบบตัว lithography เนี่ยให้เป็น ตัวทรานซิสเตอร์ขึ้นมาในตัวเวเฟอร์ซิลิคอนนั่นเองตัวกระจกเนี่ยที่สร้างขึ้นโดยบริษัท Carl Zeiss เนี่ย นะครับก็เป็นกระจกที่มีความเรียบ มากที่สุดในโลกเลย นะครับมีความเรียบของผิวกระจกเนี่ย นะฮะถือได้ว่ามากที่สุดในโลกก็จะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติว่าแผ่นกระจกเนี่ยมีขนาดเท่ากับ ประเทศไทย นะครับประเทศไทยนะ ความเรียบของ กระจกเนี่ยจะเทียบเท่าได้กับความเรียบของถนนที่มี นะครับมีความหยาบผิวเนี่ย มีตัวเนินหรือปุ่มเนี่ยขึ้นมาเพียงแค่1มิลลิเมตรเท่านั้นเอง นี่เรียบมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากระจกไม่เรียบเนี่ยมันจะสะท้อนแสงเนี่ยมันจะทำให้ลำแสงเวลา ลำแสง EUV สะท้อนเนี่ยมันจะผิดทิศนะครับมุมในการสะท้อนมันก็จะไม่ตรงกับเป้าที่ จะส่องแสงนั้นไป นะแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของกระจกนะครับระบบควบคุมลำแสงเนี่ยให้มันไปตรงเป้าหมายที่ต้องการเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมที่มีความแม่นยำมากๆเลย นะความแม่นยำของระบบนี้เนี่ยอยู่ในระดับนาโนเมตร นะครับถ้าเปรียบเทียบได้ก็คือสมมุติว่าเรายิงลำแสงเนี่ย นะจากดวงจันทร์ นะครับ ความแม่นยำมันจะถึงขนาดว่ายิงลำแสงจากดวงจันทร์มายิง สู่เหรียญบาทนะครับมาที่เหรียญบาทที่อยู่บนผิวโลก ก็คือต้องแม่นยำขนาดนั้นเลย นะฮะสำหรับระบบควบคุมลำแสงในตัวเครื่องEUV นี้นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะผลิตตัวเครื่อง EUV นี้ได้นะครับทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีความละเอียดมากๆแล้วก็จะต้องมีระบบควบคุมที่มีความแม่นยำมากๆด้วยนะครับเพราะลำแสง EUV เนี่ยเป็นลำแสงที่มันเซนซิทีฟมากๆแล้วก็ยากมากๆที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะฮะตัวเทคโนโลยีนี้แหละเป็นเทคโนโลยีที่ เรียกว่าท้าทายมากๆเลยในด้านของนะครับทางฟิสิกส์นะฮะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็มีแค่บริษัท ASML บริษัทเดียวเท่านั้นนะครับที่จะสามารถสร้างเครื่อง EUV นี้ได้ลำแสง EUV ที่วิ่งอยู่ในตัวเครื่องนี้ก็ไม่ใช่วิ่งตรงๆไปที่แผ่นเวเฟอร์นะครับแต่ว่าจะเป็นการวิ่งแบบ สะท้อนกับกระจกนะครับกลุ่มของกระจกพิเศษเนี่ยที่อยู่ในเครื่องเนี่ยจำนวนหลายๆกระจกด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการ นะครับวิ่งสะท้อนไปสะท้อนมานะครับเหมือนตีลูกปิงปองเนี่ยอยู่หลายครั้งก่อนที่จะนะฮะให้มันโฟกัสไปอยู่ที่แผ่นเวเฟอร์ตัวที่ทำจากซิลิคอนนั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีการขยับตัวนะฮะเวเฟอร์นะครับไปที่ระยะต่างๆเพื่อให้สร้างเป็นตัวทรานซิสเตอร์นะครับจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นบนแผ่นเวเฟอร์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับตัว EUV นะที่ใช้สร้างตัว ทรานซิสเตอร์นะครับบนแผ่นเวเฟอร์ทำให้เราได้ตัวชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยที่มีความล้ำหน้ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกนั่นเอง ก็ทำให้กฎของมัวนะครับกอร์ดอนมัวซึ่งเป็น ผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัท Intel เนี่ยที่ได้ทำนายไว้ว่านะครับ
ตัวทรานซิสเตอร์ของคอมพิวเตอร์
จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเท่าตัว ภายในเวลา 2 ปีทำให้กฎของมัวเนี่ยยังเป็นจริงอยู่ได้ในปัจจุบันซึ่ง ถ้าเทียบแล้วนะครับกฎของมัวนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเลยว่านะครับเราจะยังสามารถ นะครับทำตามกฎของมัวได้อยู่ณปัจจุบันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าท่านชื่นชอบใน เนื้อหาของ Dr.Golf เรื่องเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับ